เรียนศาสนาจารย์ดร.สมชิดหัวนา ประธานภารกิจและอภิบาลคณะธรรมกิจคริสตจักรภาคที่ 1 เชียงใหม่ ข้าพเจ้าผู้ปกครองทิติจำเริญพรประธานคณะธรรมกิจคริสตจักร Thammaprateep ขอรายงานตามที่ประชุมสัปบุรุษสมัยวิสามัญ เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2025 รับรองผลการเลือกตั้งผู้ปกครอง ตามมติสปรบที่ 5 และ 6 และการแต่งตั้งคณะมัคนายกและผู้ปกครองเพื่อรับการสถาปนาผู้ปกครองและแต่งตั้งคณะผู้ปกครองคณะมัคนายกเข้าประจำการวาระ 3 ปี 1 พฤษภาคม 2025 ถึง 30 เมษายน 2028 โดยมีลำดับขั้นตอนดังนี้ ลำดับแรกพิธีสถาปนาผู้ปกครอง ซึ่งข้าพเจ้าจะเบิกตัวผู้ปกครองพรพิสมัยกันธารัตน์เพื่อรับการสถาปนาเป็นผู้ปกครองของคริสตจักร Thammaprateep เรียนเชิญ
พี่น้องที่รักในพระคริสต์ บัดนี้เราจะประกอบพิธีอันสำคัญของคริสตจักร คือการสถาปนาผู้ปกครอง ขอ ให้เราร่วมพิธีด้วยยำเกรงพระเจ้า ของประทานนั้นมีต่างๆกันแต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน งานรับใช้มีต่างๆกันแต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน กิจกรรมมีต่างๆกัน แต่มีพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นต้นเหตุแห่งกิจกรรมนั้นๆในทุกคน การสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน ฝ่ายท่านทั้งหลาย เป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะ ของพระกายนั้น ภารกิจรับใช้นั้นบางคน ถูกเลือกให้ทำหน้าที่โดยเฉพาะคือการเป็นผู้ปกครอง พิธีสถาปนานี้คริสตจักรได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรับใช้ ตามที่ได้กล่าวไว้ในพระวจนะของพระองค์ว่า พระหัตถ์ของพระองค์ได้สร้างและสถาปนาข้าพระองค์ ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้พระบัญญัติของพระองค์ พระเยซูตรัสว่า ถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นใหญ่ในพวกท่านผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติท่านทั้งหลาย อย่างที่บุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขาและประทานชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนเป็นมาก ผู้ที่จะได้รับการสถาปนาเป็นผู้ปกครอง วันนี้ คือมัคคนายกพรพิสมัยกันทารัตน์ พระเจ้าได้ทรงใช้คริสตจักร Thammaprateep แห่งนี้ เรียกท่านให้ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครอง ขอท่านได้ตอบคำถามต่อไปนี้ด้วยความจริงใจ ท่านเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว ผู้ทรงสำแดงพระองค์เป็นพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านเชื่อไว้วางใจและยอมรับเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อและยอมรับเช่นนั้น
ท่านเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของท่านและยอมรับว่า พระองค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าในสากล พิภพ และเป็นประมุขของคริสตจักรท่านเชื่อวางใจเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อและวางใจเช่นนั้น
การเชื่อและยอมรับว่า พระคริสต์ตามคัมภีร์ทั้งภาคพันธสัญญาเดิมและภาคพันธสัญญาใหม่เป็นพยานศักดิ์สิทธิ์ถึงพระเยซูคริสต์ โดยการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านยอมรับว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้าสำหรับท่าน ท่านเชื่อและยอมรับเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อและยอมรับเช่นนั้น
ท่านยอมรับ และปฏิบัติตามหลักข้อเชื่อที่กำหนดไว้ในธรรมนูญแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยเป็นมูลฐานความคิด ในการสอนและการนำประชากรของพระเจ้า ท่านยอมรับ และปฏิบัติตามเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้ายอมรับและปฏิบัติตามเช่นนั้น
ท่านเห็นพ้อง ยอมรับ และปฏิบัติตามธรรมนูญ ระเบียบปฏิบัติ ของธรรมนูญแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย จะทำงานร่วมรับใช้กับคนอื่นๆท่านเห็นพ้องยอมรับและ ปฏิบัติตามเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้ายอมรับและปฏิบัติตามเช่นนั้น
ท่านยินดีรับใช้ และปฏิบัติหน้าที่ของผู้ปกครอง ที่ซื่อสัตย์ ประกาศข่าวประเสริฐด้วยการเทศนาพระวจนะของพระเจ้าประกอบพิธีต่างๆสั่งสอนหลักความเชื่อ การดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ และจะดูแลเอาใจใส่ประชากรของพระองค์ จะเข้มแข็งในการปกครอง ในการรักษาระเบียบวินัย ร่วมรับใช้ในคริสตจักรท้องถิ่นในคริสตจักรภาคและสภาคริสตจักรในประเทศไทย ในการทำภารกิจต่างๆท่านจะทำด้วยความรัก ความยุติธรรมของพระเยซูคริสต์ ท่านยินดีรับใช้และปฏิบัติเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้ายินดีรับใช้และปฏิบัติตามเช่นนั้น
ขอเชิญคุกเข่าลงขอเชิญศาสนาจารย์ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด พระองค์ทรงเลือกผู้รับใช้ของพระองค์ทุกยุคทุกสมัย เพื่อเทศนาสั่งสอนพระวจนะและนำประชากรของพระองค์ในวิถีของพระองค์ ข้าพระองค์หลายขอขอบคุณพระองค์สำหรับท่านผู้นี้ ซึ่งพระองค์ได้ทรงเรียก ให้รับใช้พระองค์ โปรดประทานพระพรพิเศษสำหรับหน้าที่ที่ท่านจะรับใช้ โปรดประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเหนือท่าน เพื่อจะมีน้ำใจเหมือนกับพระเยซูคริสต์ เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ที่สัตย์ซื่อ ตลอดชีวิต ข้าแต่พระเจ้าแห่งพระกรุณา ผู้ทรงให้ข้าพระองค์หลายได้ร่วมกัน รับภารกิจการเป็นทูตของพระคริสต์ โดยการมอบข่าวดีแห่งการคืนดีกันไว้ ให้ข้าพระองค์หลายออกไปประกาศ โปรดประทานความกล้าหาญในการปฏิบัติหน้าที่ และการดำเนินชีวิตตามพระองค์ โปรดนำผู้รับใช้ผู้นี้ ให้ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ประกาศพระบารมีและความรักต่อสังคมโลกอย่างชัดเจน ต่อไป จึงอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ยกขึ้นแล้วก็หันหน้าที่ประชุม ข้าพเจ้า ผู้ประกอบพิธี ขอประกาศ ต่อธรรมิกชนในคริสตจักรของพระองค์แห่งนี้ว่า บัดนี้ ผู้ปกครองพรพิสมัยกันทรัตน์ ได้รับเป็นสถาปนาเป็นผู้ปกครองประจำคริสตจักร Thammaprateep สังกัดคริสตจักรภาคที่ 1แห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย เรียบร้อยแล้ว มีศักดิ์ มีสิทธิ์ และหน้าที่ตามธรรมนูญทุกประการ สิ่งใดที่ท่านกระทำทางวาจา ทางการกระทำ และทางความคิด จงกระทำทุกสิ่งเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า จึงขอมอบ หนังสือนี้ จากคริสตจักรภาคที่ 1ซึ่งแสดงว่าผู้ปกครองพิสมัยกันทรัตน์พรพิสมัยกันทรัตน์ เพื่อเป็นหลักฐาน แสดงว่าได้รับการสถาปนาเป็นผู้ปกครอง ถูกต้อง ให้เป็นผู้ปกครอง ประจำคริสตจักร Thammaprateep ตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมคริสตศักราช 2025 เป็นต้นไป ให้ไว้ณวันที่ 4 พฤษภาคมคริสตศักราช 2025 ศาสตราจารย์ดร.สมชิด หัวนาประธานกรรมการพันธกิจการพิบาลคริสตจักรภาคหนึ่ง ศาสตราจารย์ดร.พิเดชชัยราชาประธานคณะกิจคริสตจักรภาคที่ 1ได้ลงลายเซ็นไว้ เป็นหลักฐานนี้ขอมอบท่านไว้ครับ ขอเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นแสดงความยินดีกับผู้ปกครองใหม่ของคริสตจักรนะครับ
เชิญนั่งครับ
เจ้าอวยพรครับ
ลำดับต่อไปเป็นพิธีแต่งตั้งคณะธรรมกิจคริสตจักร Thammaprateep และพิธีแต่งตั้งคณะมัคนายกคริสตจักร Thammaprateep วาระประจำการ 1 พฤษภาคม 2025 ถึง 30 เมษายน 2028 โดยข้าพเจ้าจะเบิกตัวผู้ปกครองตามลำดับดังนี้ ผู้ปกครองชีลาขันแก้ว ผู้ปกครองพรพิสมัยกันทารัตน์ผู้ปกครองวนิดาธรรมมาและผู้ปกครองสันติอาทรทิพย์เชิญท่านที่ด้านบน
มัคคายกด้วย
และขอเบิกตัวผู้ที่จะรับการแต่งตั้งมัคคนายก เข้าประจำการดังนี้มัคคนายกดร.นิจพรวิระสันติ มัคคนายกดร.วันชนะสิงหัน มัคคนายกสรันพัฒน์ชัยทิ มัคคนายกสืบสกุลติดภารกิจ มาไหม ครับ เรียนเชิญท่านประธาน ภารกิจและอภิบาลได้ดำเนินการตามลำดับต่อไปครับ
พิธีแต่งตั้งคณะธรรมกิจคริสตจักร Thammaprateep ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้ปกครอง ประจำการ คือวาระ 1 พฤษภาคม 2025 ถึง 30 เมษายน 2028 ประกอบไปด้วยผู้ปกครอง ชีลา ขันแก้วผู้ปกครองวนิดาธรรมา ผู้ปกครองสันติอาทรทิพย์ ผู้ปกครองพรพิสมัยกันธารัตน์ และ มัคคายก ที่จะรับการแต่งตั้งเป็น ผู้ที่รับการแต่งตั้งเป็นมัคคายกประจำการคริสตจักร Thammaprateep วาระประจำการ 1 พฤษภาคม 2025 ถึง 30 เมษายน 2028 เช่นเดียวกัน ประกอบไปด้วยมัคคายกดร.นิจพรวิระสันติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ เภสัชกรมัคคายกดร.วันชนะสิงหัน มัคคายกสืบสกุลปรีเปรม มัคคายกสรัน พัฒ ชัยทิ จงฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเยซูได้ตรัสว่า ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราได้เลือกท่านทั้งหลายและได้ตั้ง ท่านทั้งหลาย ไว้ให้ไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะได้ประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่าน สิ่งที่เราสั่งท่านทั้งหลายไว้ก็คือ ท่านจงรักซึ่งกันและกัน ถ้าท่านจะให้คำเหล่านี้แก่ เรา พวกพี่น้อง ท่านจะเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระเยซูคริสต์ เจริญ ด้วยคำสอนแห่งความเชื่อ และด้วยหลักธรรมอันดี ที่ท่านได้ประพฤติตามนั้น อย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระไม่ได้จงฝึกฝนในทางธรรม จงฝึกตนในทางธรรม เพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทาง เพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตในอนาคตด้วย ข้อความต่อไปนี้เป็นความจริงและควรแก่การจะรับไว้ด้วยเหตุที่เราทั้งหลายตรากตรำทำงานและทนสู้ ก็เพราะเรามีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ดำรงพระชน เพราะผู้ช่วยให้รอดทั้งปวง ด้วย เฉพาะผู้ที่เชื่อในพระองค์ จงสั่งและสอนสิ่งเหล่านี้ อย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่าน แต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวง ในทางวาจาในการประพฤติ ในความรักในความเชื่อและในความบริสุทธิ์ จงใฝ่ใจในการ อ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุม ในการเทศนาการสั่งสอน จนกว่าเราจะมา อย่าละเลยความสามารถที่มีอยู่ในตัวท่าน ซึ่งทรงประทานแก่ท่านตามคำพยากรณ์เมื่อคณะผู้ปกครองได้เอามือวางบนท่าน จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้โดยถือเป็นชีวิตจิตใจ เพื่อความเจริญของท่านจะได้ปรากฏ แก่คนทั้งปวง จงเอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่าน จงยึดข้อที่กล่าวนี้ให้มั่น เพราะเมื่อกระทำดังนั้น ท่านจะช่วยตัวท่านเองและคนทั้งปวง ที่ฟังท่าน ให้รอดได้ ท่านที่รักทั้งหลาย ขอท่านได้ตอบคำถาม ต่อหน้าธรรมิกชนในเช้าวันนี้ด้วยความตั้งใจจริง ท่านเต็มใจทำตามหน้าที่ในตำแหน่งที่ท่านรับเลือกไว้ ท่าน จะปฏิบัติเช่นนั้นหรือ ท่านสัญญาว่าจะรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ได้รับมอบหมายนั้น จนสุดความสามารถด้วยอาศัยองค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้อุปถัมภ์ ตลอดเวลา เช่นนั้นหรือ ท่านสัญญาว่าจะรับใช้พระเยซู ด้วยการเอาใจใส่ในการสนับสนุนเสริมสร้างเอกภาพ และความเจริญ ของคริสตจักรท่านสัญญาเช่นนั้นหรือ ขอท่านได้กล่าวปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะพยายามบำเพ็ญตน เป็นศิษย์ที่ดีของพระคริสต์ จะศึกษาน้ำพระทัยของพระองค์ และปฏิบัติตาม ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะอุตส่าห์ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความเต็มสามารถ โดยอาศัยความช่วยเหลือจากพระเจ้า และการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเรียก เลือก ผู้รับใช้ของพระองค์ ให้ไปเกิดผลเหมือนดังที่พระบิดาทรงใช้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้กระทำเช่นนั้น ทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านไปจนถึงบัดนี้ เป็นเวลาของผู้รับใช้ของพระองค์ ที่ได้ยืนจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์และต่อหน้าธรรมิกชนในคริสตจักรแห่งนี้ พระองค์ทรงเรียกและกำหนดทุกคนไว้ตั้งแต่ ในครรภ์ของมารดา เพื่อที่จะทำภารกิจของพระองค์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทาน ให้ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ปกครองอยู่เหนือ ชีวิตของทุกคน ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำให้เกิดผลดีเป็นที่ถวายเกียรติยศแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อทุกสิ่งที่ท่านกระทำ แล้ว คนทั้งหลายได้เห็นแล้วเขาจะสรรเสริญพระบิดาในสวรรค์ โปรดเพิ่มเติม ความรู้ความสามารถและศักยภาพในการรับใช้ ภารกิจของพระองค์ในคริสตจักรแห่งนี้แก่ทุกท่านมากขึ้น และมากขึ้น เพื่อจะการรับใช้นั้นจะเกิดผลดีทุกประการ ขอหนุนนำ ให้มีสุขภาพแข็งแรง หนุนนำให้มีพลัง จิตใจความเชื่อเข้มแข็งกล้าแกร่งอดทน และอวยพรทุกคนที่จะทำงานร่วมกันทั้งผู้ปกครองและมัคคายกในคณะธรรมกิจชุดนี้ให้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอให้ความรักที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ดำรงอยู่กับท่ามกลางท่านทั้งหลายเป็นกาวใจที่จะผูกมัดท่านเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันและจะทำหน้าที่ของพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อความจงรักภักดีต่อไป ขอการอวยพรขอการทรงนำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตของทุกท่านผู้รับใช้ของพระองค์ คณะธรรมกิจชุดนี้ได้เกิดผลดี เกิดผลฝ่ายวิญญาณและจำเริญขึ้นและเป็นพรแก่คนทั้งหลายทั้งปวงต่อไปจึงขอมอบ พี่น้องเหล่านี้ไว้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ขอให้พระราชกิจของพระเจ้า ได้ทรงให้สำเร็จผ่านชีวิตของท่านทั้งหลายเถิดจึงขอฝากมอบทุกชีวิตไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับขอหันหน้าที่ประชุมขอที่ประชุมได้ยืนขึ้นต้อนรับกับแสดงความยินดีว่านี่คือคณะธรรมกิจของคริสตจักร Thammaprateep วาระ 1 พฤษภาคม 2025 ถึง 30 เมษายน 2028 ครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้ทุกสิ่งที่ท่านกระทำนั้นเกิดผลดี สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ ตลอดไปอาเมน